ครับสำหรับ
กองเชียร์
คลิปนี้ก็พาทุกคนมาชมงาน
ครับแม่
Sea Land สองพันยี่สิบสองกันต่อนะครับ
กองเชียร์นั่งไม่ติดแล้วครับสนามกว้างเส้นทางดี
ทุกคน ครับตอนนี้การแข่งขันเจ็ตสกี
น้ำเรียบครับ และสิบรอบสนามจัดให้เต็มเต็มครับ
ก็กำลังสนุกเลยครับ ทุกคน
ไม่ต้องมากลัวว่าวิ่งหกรอบยังไม่ทันจะเครื่องร้อนแล้วเข้าเส้นชัยเอาสิบไปเลยครับตั้งแต่ moto แรก
ถามว่า เป็นปัญหาของเพิ่มพลหรือณัฐกรไหมสิบรอบเนี่ย เขาซ้อมกันนะวันละสามร้อยรอบอยู่เลย
โอ้ย
จากข้อมูลเนี่ย
โอ้โห
ไม่ต้องห่วงเลยครับสิบรอบโอ้โห
ตาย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 ที่ตายที่ค่าน้ำมันนะ
ไม่งั้นก็
ฟิตครับ
จะขึ้นมาถึงเรียกว่าระดับนี้ไม่ได้ครับ คุณซ้อมในสนามเป็นพันครั้งเพื่อที่จะมาแข่งสนามจริงแค่ครั้งเดียว
โอ้โห
ครับนี่สำคัญ
โอ้คุณพูดแบบนี้นี่
ใช่ไหมครับ
โอ้โห
นักกีฬาครับ
ที่สามครับ
ซ้อมในสนามเป็นพันเป็นหมื่นครั้งครับอย่างฟุตบอลก็เพิ่งจะมาเตะในสนามเนี่ยลูกเดียว
โอ้โห
เพราะฉะนั้นคุณต้องสะสม skill สะสมประสบการณ์แล้วก็ feeling ทุกอย่างครับเพื่อที่จะมาใช้ในการแข่งขันในวันนี้แหละครับ
ก็ต้องเรียกว่า จัดเต็มจัดสุดนะครับ
อยากเป็นทีมชาติไทยแล้วก็ไปคว้าเหรียญทองซีเกมส์ให้ประเทศไทยเหรอครับ เอาละครับนานๆจะจัดอีเวนต์แบบเจ็ตสกีในกีฬาซีเกมสักทีครับเป็นโอกาสอันดีแล้วครับ
ครับเก็บคะแนนในกระเป๋าก่อนครับ
นี่ครับ
ตามมาด้วย เก้าสิบเก้าณัฐกรภูภักดีครับ และอันดับสามโอ้ยใครหนอ ใครหนอครับ โอ้โห
แบบบุญญพัฒน์จะ
คุณคุณน็อตชิงชัยกันราวกับว่า
เสี่ยงหัวเรือเข้ามาหรือเปล่า
จบเกมคว้าตั๋วซีเกมกันแล้วนะ
นี่โมโต้แรกนะครับน้อง
โมโตแรกครับโมโตแรกครับ
โอ
สนามนี้ล้องชิงชัยคว้าแชมป์
เดือดครับ
Air Sea Land สองพันยี่สิบสองครับ นี่แหละครับ ไปรุ่นถัดไปนะครับ Runabout Limited ครับ
เมื่อสักครู่นี้สต็อกนะครับ เรือ Runabout สต็อกจำกัดการอ่าเรียกว่าห้ามจับจำกัดการสับแหล่งเครื่องยนต์ก็คือเป็นเรือสต็อกออกมาจากโรงงานเลยครับส่วนรุ่นถัดไปนี่เป็น
แข่งกันครับจากฟลามิงโก้เจ็ตสกีทีมชลบุรีครับคุณอริยวัฒน์ล่าหิตครับ และมาที่เรือแข่งหมายเลขเก้าสิบสองครับ เอ็น วาย เอ็น Speed King Racing กรุงเทพครับคุณวรรัตน์จุนพานิชยกรรมครับ
มาที่หนึ่งหนึ่งเก้าครับในเรือแข่งสีเหลืองส้มครับฟลามิงโกเจ็ตสกีทีมชลบุรีครับคุณธนกฤษทองสุขครับ เป็นเหลืองแดงแล้วครับ ซ้ายมือ
ครบถ้วนแล้วครับสิบหกลำเต็มเต็ม ตอนนี้สมาธิอยู่ที่จัสตินลีครับแล้วปล่อยตัวครับโอ้ทะยานออกไปครับ สิบหกลำครับอยู่ในสนามตอนนี้ครับ กำลังจะเข้า holeshot แล้วครับ เดี๋ยวมาดูหน้าตาของรูปเกมของรุ่นนี้ครับจะออกมาลักษณะไหนครับ ใครจะขึ้นนำครับ option ใน option นอกครับเป็นอย่างไรครับ
option ทางด้านนอกครับเป็นเรือสีฟ้าหัวเรือสีเหลืองเลยครับ เอาเลยครับ ในขณะที่ option ทางด้านในครับเป็น
โอ้แล้ว
ฟ้าชมพู
เหมือนจะเป็นธงแดงครับ red flag ครับ red flag ครับ restart ครับเอาแล้วครับนักกีฬา
เป็นธงแดงครับ
ไหลเรือไปแล้วก็วกหัวเรือกลับมาที่จุดสตาร์ทก่อนครับ แดงเลยครับ โอ้เมื่อกี้เราก็สังเกตไม่ทันแล้วครับว่าเกิดอะไรขึ้นครับเหมือนจะไม่มีอะไรครับแต่ว่า สุดท้ายครับ race director ตัดสินใจยกธงแดงให้กลับมาสตาร์ทกันใหม่ครับ
เหมือนเหมือนผมจะเห็นนะ เห็นว่าคน
ทั้ง การ crossing lane และการ running start ด้วยนะครับ พร้อมครับ ไม่มีการ jump start ครับเป็นแค่เตือนครับ แต่ถ้ารอบต่อไปยังทำอีกไม่แน่แล้วนะครับ ออกสตาร์ทครับ
ครั้งที่สองครับของรุ่นนี้ครับ Runabout หนึ่งพันหนึ่งร้อย Stock มาดูจังหวะนี้ครับ option ทางด้านนอกเป็นเรือลำสีเขียวแล้วครับฟ้าเขียวครับ ฟ้าเขียวตรงนั้นแล้วครับแล้วก็ทะยานความเร็วมาครับความเร็วสะสมจะพอไหมครับโอ้โหแล้วเหมือนกับว่าจะ ขึ้นนำได้นะครับ โอ้ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งแล้วครับไปเรือหมายเลขแปดครับ เป็นธีรติกรผิวงามครับตัวเต็งในรุ่นนี้นะครับ ตามมาด้วยหนึ่งสี่หนึ่งเพียรศรีคงรัตน์ครับในเรือหมายเลข ดังกล่าวแล้วครับ กีรติกรยังไม่ยอมให้ขึ้นครับ บังลายไว้ได้ครับ
อันดับที่หนึ่งเลยครับ ตามมาอันดับที่สองหมายเลขหกจากกรินสิริรัตนภูมิ เนี่ยครับหนึ่งสี่หนึ่งของพีรทัศน์ศรีคงรัตน์นี่สีฟ้า เคลเป็นชมพูเหลืองเลยครับ แล้วก็ตามมาด้วยศักดินาผิวงามและกีฬาติกรผิวงามแหละครับ อันดับสามอันดับสี่
ออกสตาร์ทนะครับ Runabout Limited เดี๋ยวมาดูครับตัวเต็งอย่างสุภาพภูลโสภาครับหรือจะเป็นอัตพลทวีผลสุภทัศน์เพิ่มพลธีระสุภักดิ์เทียนรัตน์เชษฐนนท์เต็งทุกคน <laughs> โอ้ ใครครับจะขึ้นมาเป็นหัวขบวนครับล้วนแล้วแต่เป็นเหล่าสุดยอดนักกีฬาเจ็ตสกีไทยชั่วโมงนี้ทั้งนั้นครับรุ่นนี้ครับ โอ้โหลงทีมไทยกันครับไม่น่าเชื่อครับดูรายชื่อ อ้าวธงแดงครับ red flag red flag ครับ red flag Restart ครับออกสตาร์ทใหม่ครับ red flag ครับไหลเรือไปก่อนนะครับแล้วค่อยวกหัวเรือกลับเข้ามาที่ gate start ครับ
โอ้โหเนี่ยครับพอเดิมพันมันสูงครับตำแหน่งแชมป์มันก็มีความหมายแบบนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการออกสตาร์ททุกคนมุ่งมั่นจริงๆครับอาจจะเกิด
ใต้ผิวหนัง
เปล่าๆมาเลยครับส่วนพี่สุภาพนี่นั่ง นั่งซ้อนเรือมาแชลมาแล้วครับ เดี๋ยวต้องดูครับ ก็คือเจ้าตัวไหวครับแต่เรือไหวหรือเปล่าครับเพราะว่า ถ้ามันเกิดอุบัติเหตุแบบนี้บางทีสตาร์ทเครื่องไม่ติดแล้วครับ เอาละครับ
ตอนนี้คือเบาะหายไปแล้วครับ
เบาะหลุดหายไปแล้วครับเรือของ ทางด้านคุณบอลอครับเก้าสิบหกลำนี้แหละครับ
นี่ครับเบาะมาแล้ว
แล้วครับแต่ว่าเรือพร้อมไม่พร้อมอีกว่ากันอีกเรื่องหนึ่งครับนักกีฬาใจที่เกินร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับ
โอ้โหดูอาการแล้วยังมีความ
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ยังมีความบาดเจ็บครับ
ร่างกายที่ถือว่าไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ใจเนี่ยใจเกินร้อยแล้วครับเกินพันไปแล้วครับ มาดูที่เรือแล้วครับ เอาใจช่วยที่เรือแล้วครับ เรือพร้อมไหมและเวลาที่ขอเวลานอกไว้จะพอไหมครับ โอ้โหนี่หลาย factor เลยครับ ถ้าลงไปได้ถือว่าปาฏิหาริย์เลยครับ
เหมือนจะมี
น่าจะมองไปที่เรือสำรองแล้วล่ะครับ
เรือสำรองเลยครับ
เรือสำรองหรือว่าอะไหล่ ฝาเบาะแล้วครับ มาครับโบกมาแล้วครับ คือยังไงขอให้มีคะแนนไว้ก่อนครับ
อ๋อเพลทท้ายเรือครับ
เอาละครับนี่ครับแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้ากันครับ กองเชียร์ก็ นั่งไม่ติดแล้วครับสำหรับคุณวรอครับ นักแข่งขวัญใจจะได้ลงสนามหรือเปล่าครับ รอกันสักแป๊บเดียวครับ ครู่เดียวครับ
เราต้องขออนุญาตประชาสัมพันธ์นะครับท่านผู้ชมครับที่มาชมการแข่งขันนะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะครับท่านผู้ชมขึ้นมาชมบนอัฒจันทร์ของเรานะครับบริเวณด้านข้างตรงนั้นขออนุญาตสงวนไว้เป็นพื้นที่ของทีมงานและทีมแข่งนะครับ บริเวณด้านข้างตรงนั้นเนี่ยขออนุญาตสงวนไว้เป็นพื้นที่ทีมงานของทีมแข่งนะครับ ขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผู้ชมทุกท่านเลยขึ้นมาชมเกมการแข่งขันอยู่บนอัฒจันทร์ของเรานะครับเปิดให้ท่านผู้ชมได้ขึ้นมาชมแล้วก็มาเชียร์บนอัฒจันทร์ได้ฟรีนะครับ เอาละครับ
อุ้ย
กลับมาดูในสนามการแข่งขันครับคุณสุภาพภูลโสภานำเรือกลับเข้ามาใน starting gate ครับท่านผู้ชมครับปรบมือเป็นกำลังใจให้กับคุณสุภาพภูลโสภาหน่อยครับ
ได้เหรอครับโอ้โหนี่ไม่น่าเชื่อครับ
อาการเจ็บเนี่ยผมดูว่าคุณสุภาพยังมีอาการบาดเจ็บอยู่ทางด้านซี่โครงซ้ายนะ
อืม
ดูนะ
จดจ่อครับจดจ่อครับตอนนี้ครับสมาธิครับ มองไปที่เลเตอร์อย่างเดียวครับ ห้ามเดาจังหวะนะครับ ยังครับยังครับ
ไปครับเอาแล้วครับโอ้โหทะยานความเร็วครับ
ออปชั่นด้านนอกเป็นเจ็ดสิบเก้าต้องบอลวีรพัฒน์พาณิชย์ อยู่ขวามือสุดแล้วครับ แหมแต่ดูเหมือนว่าจะ เป็นลำทางด้านในครับที่ขึ้นนำมาก่อนครับจังหวะนี้ เกตสตาร์ด้านในเรือลำสีเขียวแล้วครับ แรงขึ้นมาตรงนี้ครับโอ้มาดูใบเรือครับนะครับ ในเรือนอกครับ มาดูตรงนี้ครับ
ออปชั่นนอกเป็นเรือแข่งหมายเลขสามสิบห้าครับ โอ้ยแล้วก็ โอ้ยแล้วเป็นเรือแข่งหมายเลขสามสิบห้าครับชยพลคุ้มยายพยายามความเร็วสะสมจากวงนอกขึ้นมานำใน option ทางด้าน นอกและขึ้นมานำที่หนึ่งครับ ตามมาด้วยเก้าหนึ่งเจ็ดครับอัธพลคุณสา ห้าสิบสองสุภักดิ์เสร็จธุระห้าสิบเอ็ดธีระเสร็จธุระครับ
โอ้สองพี่น้องเสธุระครับอยู่ที่สามและที่สี่แล้วครับ
พระพลธีรพัฒน์พานิชไปอยู่ที่ห้าครับ คุณวีพลสุขเกษมมาอยู่ในตำแหน่งอันดับที่หกแล้วครับ สวยงามครับออกสตาร์ทใน รอบแรกแล้วก็ขึ้นมานำเป็นผู้นำอันดับที่หนึ่งสำหรับชยพลพุทธยายครับและตอนนี้ในการแยก option นั้นชยพลพุทธยายเลือก option ทางด้านลายในครับในขณะที่อัตพลคุณสาในเรือสีดำเขียวเก้าหนึ่งเจ็ดเลือก option ทางด้านลายนอกครับสองพี่น้องเจ็ดธุระธีระเจ็ดธุระขาวน้ำเงินอยู่ลายใน แต่ option ทางด้านลายนอกกลับเป็นดำเขียวของเพิ่มพลธีรพานิชครับในขณะที่ธีระเจ็ดธุระ ขาวท้องเรือสีดำแดงนั้นมาอยู่ที่สี่ตามมาทางด้านลายในเลยครับคุ้มทยายเข้าเส้นชัยในอันดับที่หนึ่งเลยครับ ตามมาด้วย อัตพลคุณสาครับอันดับที่สอง
นี่ครับสดจริงๆครับเชียร์พลนี่ อยู่สีสโมสรครับ แล้วเหมือนจะลงแข่งต่อเลยหรือเปล่าครับนั่นน่ะ
เข้าเส้นชัยต่อมาอันดับที่สามเป็นสุภาพเสธุระและอันดับที่สี่เป็นเพิ่มพลธีรพัฒน์พานิชนะครับ
โอ้รุ่นถัดไปเป็นสกีแล้วครับ รุ่นสุดท้ายก่อนที่เราจะพักเบรกครับ จี ที พี ครับ
เอาเลยครับ
มา
วันนี้จะพบสิ่งที่น่าสนใจสักครู่
ช่วงนี้ครับ ระดับ โลกนะครับในระดับโลกเลยครับ
กว่าเพื่อนๆกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องเส้นทางฝันด้วยนะครับ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกๆคน
ได้ ชมคลิปของ นักแข่งระดับโลกท่านหนึ่ง